Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เอาพฤกษาบูชาที่มีดอกที่มีสีสันสวยงามมาฝากทุกท่านกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นหงส์เหิน หรือว่าต้นดอกเข้าพรรษานั่นเองค่ะ ทุกๆปีในช่วงเข้าฤดูฝนหรือว่าช่วงเข้าพรรษา ก็จะมีประเพณีในวันเข้าพรรษาค่ะ นอกเหนือจากการทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารสังฆทาน ถวายดอกไม้ธูปเทียนในวันที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ยังมีประเพณีหนึ่งที่ชาวพุทธถือปฏิบัติในช่วงวันเข้าพรรษาค่ะ โดยการตักบาตรดอกไม้ด้วยดอกเข้าพรรษา หรือที่เรียกกันว่าดอกหงส์เหินนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ลักษณะดอกของเขานั้นมีสีสันที่สวยงามมากค่ะ มีทั้งกลีบสีชมพู กลีบสีเหลือง แล้วก็กลีบสีขาวค่ะ ดอกเข้าพรรษาหรือว่าดอกหงส์เหินนั้นเป็นพืชอยู่ในวงเดียวกับขิงค่ะ ลักษณะคล้ายต้นกระชายหรือว่าขมิ้น เป็นพืชที่มีลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดิน ประเภทเหง้า รากทำหน้าที่สะสมอาหาร อวบน้ำเรียงอยู่โดยรอบหัวค่ะ มีใบเรียงตัวกันแน่นค่ะ เจริญเติบโตเป็นกลุ่มกอค่ะคุณผู้ชม มีความสูงไม่เกินหนึ่งเมตรค่ะ เมื่อออกดอกจะออกเป็นช่อ โดยแทงจากส่วนของยอดลำต้น ช่อจะโค้งแล้วก็ห้อยตัวลงอย่างอ่อนช้อยทีเดียวค่ะ สวยงามมาก มีก้านดอกย่อยเรียงอยู่โดยรอบประกอบ ด้วยดอกจริง มีกลีบประดับที่แตกต่างกันหลายรูปค่ะ ทรงและก็หลายสีงดงามทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว ดอกสีเหลือง สำหรับดอกสีม่วงแดงก็จะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ แล้วก็ดอกมักจะบานในช่วงเข้าพรรษานั่นเองค่ะ เมื่อดอกโรยก็จะมีหัวเล็กๆสีขาว เติบโตเป็นต้น นำไปขยายพันธุ์ได้ค่ะ โดยการแยกเหง้าหรือว่าเพาะเมล็ดได้ แต่วิธีที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วสำหรับท่านที่ต้องการปลูกก็คือการขุดเหง้า หรือว่าแยกหน่อแยกกอออกมานั่นเองค่ะ หัวใต้ดินเอามาลงในแปลงได้เลยค่ะ เราสามารถที่จะปลูกได้ในดินร่วน หรือว่าดินร่วนผสมดินทรายสักเล็กน้อย ต้นก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะคุณผู้ชม จะใส่พวกอินทรีย์วัตถุลงไปพวกใบไม้หมักแกลบหมักต่างๆ ก็ยิ่งทำให้ต้นหรือว่าหัวของเขานั้นกระจายได้ดี แยกออกมาได้ในปริมาณที่เยอะทีเดียวค่ะ จะปลูกลงแปลงก็สวยงามทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม หรือว่าจะปลูกลงในกระถางประดับก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมากจะไม่นิยมนำมารับประทานกันนะคะ ก็จะปลูกประดับปลูกไว้บูชาพระ ปลูกไว้ดูความสวยงามของดอกของเขานั่นเองค่ะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับที่น่าปลูกทีเดียวเลยค่ะ เอาไว้บูชาพระในบ้านของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชม ยิ่งในช่วงฤดูฝนนี่จะเจริญเติบโตได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ ดอกก็จะออกสะพรั่งกันในช่วงนี้ค่ะ แต่ก็จะมีการพักตัวในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ช่วงฤดูหนาวนะคะ ซึ่งต้นที่อยู่เหนือดินหรือว่าก้านใบก็จะยุบแห้งไปค่ะ เหลือแต่หัวฝังอยู่ในดิน จนกว่าจะถึงฤดูฝนค่ะ ก็จะงอกแล้วก็ผลิใบออกดอกอีกครั้ง ก็เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เป็นพันไม้พื้นบ้านค่ะ เป็นไม้ประจำพื้นเมืองที่พบได้เกือบทุกภาคของบ้านเราค่ะ แต่ละท้องถิ่นก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ท่านเรียกว่าดอกอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พวกเราได้รู้ด้วยกันนะคะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ สำหรับต้นไม้บูชาหรือว่าพฤกษาบูชา อย่างดอกหงส์เหินหรือว่าดอกเข้าพรรษาค่ะ น่าปลูกทีเดียวค่ะ ห้ามพลาดที่จะหามาปลูกติดบ้านไว้สักกระถางนะคะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ